โอเคนะครับผมทุกคนก่อนที่เข้าไปรับชมคลิปก็มี Line แอดดีๆมาแนะนำนะครับสำหรับใครที่ชอบเล่นเกมนะครับก็อย่าลืมแอดไลน์ไปเลยนะครับ UX 2 เบนนะครับมีเกมให้เลือกเล่นมากมายมากกว่า 1,000 เกมนะครับผมทุกคนและที่สำคัญโบนัสแตกโคตรง่ายนะครับผมเว็บนี้ไม่มีประวัติการโกงนะครับ และตอนนี้ยังมีโปรคืนยอดสมัคร 20% นะครับผมสำหรับใครที่เคยผิดหวังมาจากเว็บก่อนครับก็ลองมาเล่นเว็บนี้ดูนะครับ อย่าลืม UX 2 bet นะครับของแท้ต้องมีแอดนำหน้าเท่านั้นนะครับผมโอเคไป โอเคครับทุกคนก็ต้องกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านที่เข้ามารับชมช่อง อาเวฟ Racing กันไว้ด้วยนะครับทุกคนวันนี้ก็คือเราจะมาแกะกล่องนะครับก็คือมีพัสดุชิ้นหนึ่งมาส่งนะครับก็คือเดี๋ยววันนี้เราจะมาแกะดูกันว่าคืออะไรนะทุกคนแต่ว่าดูจากปกคลิปก็น่าจะรู้แล้วนะครับผมก็คือวันนี้จะมาพูดเรื่องมีโอด้วยแล้วก็หลักๆเลยเราจะมาแกะนี่กล่องพัสดุนะครับไม่รู้ว่าอะไร ก็จะสุดๆนิดนึงทุกคน <laughs> นั่นแหละเดี๋ยวก็คือวันนี้เราจะมาเกริ่นๆเรื่องมีโอด้วยนะครับทุกคนเพราะว่าเครื่องเราก็ได้ทำการขายไปแล้วนะครับทุกคนนี่ปกติจะตั้งอยู่แถวๆนี้ ก็คือผมวันนั้นผมทำการขายไปแล้วนะครับแต่ว่าไม่ได้ถ่ายคลิปให้ดูนะทุกคนนะก็คือแบบว่าเราก็จะทำลูกใหญ่ไงเราก็จะซื้อเครื่องลูกใหญ่ไงเดี๋ยวต้องรอชมนะครับว่า ผมจะซื้อเครื่องอะไรนะครับตอนนี้ก็สั่งไปแล้วน่าจะกำลังจะมาถึงนะผมไม่รู้วันไหนแหละทุกคนเดี๋ยวก็คือถ้ามันมาถึงแล้วเดี๋ยวผมไปถ่ายให้ดูนะครับอันนี้ก็คือจะเป็นสภาพน้องมีโอของเรานะครับทุกคน นี่ฝุ่นก็จะเขินๆนะครับผมเพราะว่าโหดูดิ จอดโคตรนานนะครับผมไม่ใช่ เดือนกว่าแล้วมั้งที่เราแบบว่า ไม่ได้ขับนะครับผมนี่ชุดหน้าก็ไม่มีนะครับเหมือนเดิมล้อผมก็ว่าจะไม่เปลี่ยนนะเพราะว่าผมชอบล้อแดงอยู่แล้ว ซื้อมาก็ล้อแดงด้วยก็ดีเลยนะครับผมเดี๋ยวล้างๆขัดๆก็น่าจะใหม่แหละนะครับผมแต่ว่าขนาดยางใครที่เล่นมีโอพอรู้ก็ คอมเมนต์บอกหน่อยครับว่ายางหลังมันใช้ยางเล็กได้ไหมครับอันนี้ผมใช้ยางเล็กเลย50/85นะครับผมมันเล็กเกินนะทุกคนไม่รู้ว่า ขับมีโอมันจะไหวหรือเปล่านะครับเวลาออกตัวนะครับผมส่วนยางหน้าผมว่าน่าจะพอดีแหละ45/90อาจจะเล็กไปอยู่นะครับอาจจะแบบว่าเอายางหลังมาใส่ยางหน้าแล้วก็ไปซื้อยางหลังมาใส่ใหม่อีกนะครับเป็นใหญ่กว่าเดิมนะครับผมอันนี้ก็แผงคอเดิมนะครับผมนี่สภาพก็จะประมาณนี้ แล้วก็สีโครงผมว่าจะไม่พ่นใหม่นะทุกคนนะ มันก็ยังสวยๆอยู่นะเห็นไหมล้างออกก็น่าจะสวยเลยเนี่ยนะครับ เหมือนคนเก่าเขาจะเก็บมาเพื่อนๆอันนี้ก็คือไฟท้ายก็ใหม่นะครับผมนี่เห็นไหมไฟท้ายก็ใหม่แล้วก็มีไฟหน้าใหม่ด้วยนี่นะครับผมไฟหน้าใหม่ชุดสีก็น่าจะใหม่แหละทุกคนมันเงาอยู่นะครับนี่ถ้าเช็ดฝุ่นออกล้างดีๆนะครับผมอันนี้ก็คือ ชุดสีแดงก็น่าจะปล่อยนะครับผมเพราะว่าไม่ได้ทำสีแดงเราจะทำสีอื่นนะครับผมพวกคอนโซลอะไรแล้วก็จะ เบลลิ่งใหม่เลยทุกคนเขาเรียกอะไรแบริ่งนั่นแหละทุกคนแล้วก็จะเจาะตรงนี้นะครับมันจะเป็นชิ้นนั้นนะทุกคนเดี๋ยวผมถ่ายดูแล้วก็บางคนหลังด้วยไม่รู้ว่าจะเจาะลายอะไรนะครับผมก็คือโปรเจกต์ของเรานะเดี๋ยวก็ต้องรอชมต่อไปนะครับผมทุกคนนี่เราดูชิ้นนี้เลย นี่ครับชิ้นนี้เราก็จะ ไม่เสียดายแล้วทุกคนเพราะว่าเราจะทำสเต็ปแว้นอยู่แล้วอ่ะทุกคนนะนี่แล้วก็จะปาดตรงนี้นะครับปาดเหมือนชาวบ้านเขาเลยผมว่ามันสวยดีนะครับผมชุดสีก็ที่คิดไว้น่าจะทำสีดำอ่ะทุกคนนะเพราะว่ามีโอนไม่ค่อยมีคนทำสีดำไม่รู้ผมก็ชอบสีดำอยู่นะแล้วก็ใส่ล้อแดงแล้วทุกคนก็รอชมก็แล้วกันนะครับผมว่ามีของผมมันจะสวยแค่ไหนนะครับผมพวกแท่นยืดแท่นอะไรพวกอันนั้นผมก็สั่งมาหมดแล้วนะครับทุกคนก็รอติดตามกันเลยโอเคเดี๋ยวผมพาไปดูพัสดุที่มาส่งนะครับผมอันนี้ก็คือผมได้ ทำการแกะไปแล้วแหละทุกคนแต่ว่าก็แบบอยากมาถ่ายให้ดูนะครับผมแกะเช็คของว่ามีอะไรเสียหายหรือมีอะไร ยังไม่ส่งมาไหมประมาณนั้นนะครับผมโอเคทุกคน ไม่พูดมากดีกว่า เอ๊ะบรรยากาศฝนตกว่ะทุกคน ทำไมเป็นงี้วะอ๋อ นั่นแหละทุกคนแดงคิดก็เห็นไหมสภาพเหมือนเดิมเลยนะครับอันนี้ก็ได้ขับเรียบร้อยนะทุกคนนะ สัตว์เนี่ยแล้วทุกคนฝนตกแล้วเรามาแกะในบ้านดีกว่านะครับผม โอเคก็อุ้มไปเลย ไม่หนักเท่าไหร่วะน่าจะของไม่ใหญ่หรอกผมว่า โอเคทุกคนเดี๋ยวเรามาแกะกันเลยนะครับ ฝนเริ่มตกแรงแล้ววะทุกคนผมอาจจะตะคอกนิดนึงนะครับเพราะว่าเสียงมันไม่ได้ยินเสียงนะทุกคน เดี๋ยวมาดูใกล้ๆเข้ามาดูใกล้ๆเลย นี่ ครับผมสั่งเป็นท่อสูตรมานะครับผมมาใส่มีโอนี่ทุกคนท่ออะไรวะ นี่เห็นไหมมันคือท่ออะไรเนี่ย ดู เยสทรงนี้ต้องเป็นท่อสูตรแน่ๆเลยทุกคนนี่ แล้วเรามาแกะดูกันเลยนะครับผม อันนี้ก็ในกล่องก็คือจะเป็น มีสปริงนะครับผมนี่สปริงรัดท่อนะครับผมทุกคน อันนี้ก็ต้องบอกก่อนนะครับว่าท่อใบนี้ผมซื้อมือสองมานะครับเพราะว่า มือแรกไม่ไหวทุกคนจริงๆโคตรแพงนะครับผมโอเคทุกคนเดี๋ยวเรามาแกะดูนะครับว่าท่อนี้มันคือท่ออะไรแล้วก็สภาพเป็นแบบไหนนะครับทุกคน มาดูกันนะครับผม นั่งเลยแล้วก็ นี่ เดี๋ยวเรา ทำการแกะเลยนะครับผม ก็คือน้องมีโอผมว่าจะทำสเต็ปแว้นแบบทรงสุดๆเลยทุกคนทุกคนก็รอชมนะครับว่ามันจะ สวยแค่ไหนนะครับสำหรับน้องมีโอของเราทุกคน เยสแค่ปากท่อก็รูโบแล้วทุกคนก็ยังไม่ได้แอคหรอกว่าจะทำสเต็ปไหนนะครับผม เยสไส้โคตรใหญ่ว่ะ เดี๋ยวรอมาให้ดูกันนะครับว่า เป็นท่ออะไรนะครับผมทุกคนเนื้อว่าท่ออย่าง ไม่รู้จักอีก โอเคไม่เป็นไร
ทอมี่โอ
พอมีโอเย้คือรู้จักพอมีโอว่ะ นี่เห็นไหมมาดูใกล้ๆป้ายอะไรเนี่ย ตัวเอ็น ท่ออาร์วีหรือเปล่าทุกคน ไปลองไม่ลำเราก็จะเป็นท่อหนูลำลูกกานะครับผม นี่ เป็นไง ตัวว่าไอ้เพียววะ มาถ่ายทางนี้มาถ่ายทางนี้มันก็จะไม่ย้อนแสงทุกคน นี่ ก็คือมันเป็นท่อมือสองนะทุกคนมาทางนี้ เห็นไหม ก็คือมันเป็นท่อมือสองอันนี้ก็จะเป็นรอยนิดหน่อยนะครับแต่ว่าท่อก็สภาพดีเลยนะครับไม่บุ๋มไม่อะไรนะครับเห็นไหม นี่ก็จะมีรอยตามการใช้งานนะครับอันนี้ก็ ขนาดแบบมือสองก็เจ็บมาเยอะเหมือนกันนะทุกคนโคตรเจ็บนะครับผมท่อหนูใบนี้นะก็คือผม ทำการสั่งท่อหนูมานะครับเราจะมาใส่มีโอนะครับผม ก็ประมาณนี้ ก็เดี๋ยว step ค่อยว่ากันทีหลังนะครับผม step ท่อแล้วก็ step เครื่องน่าจะเป็นคลิปหน้านะครับผมเครื่องมีโอน่าจะมาส่งแล้วเดี๋ยวเราก็อาจจะทำการ นี่ล้างนิดๆหน่อยๆแล้วก็ เก็บสภาพแล้วก็ยกเครื่องขึ้นเลยนะครับผมใส่ท่อขี่ได้เลยแล้วก็น่าจะอีกไม่นานนะครับผมเพราะว่าตอนนี้อะไรก็น่าจะมาครบเกือบหมดแล้วเหลือแต่พวกชุดหน้านะครับผม นี่แหละเดี๋ยวให้ดูใกล้ๆนี่เห็นรู้ไหม เย้โคตรใหญ่ทุกคน เม้นใต้คลิปนี้เลยให้ทายว่า step ไหนครับทุกคน ก็ไม่อยากจะพูดหรอกก็ไม่ค่อยใหญ่นะ57 57นี่พูดเล่นพูดเล่นนะนี่ ก็สวยๆเลยนะครับก็ ทรงแบบว่า จะทำให้มันเป็นทรงแว้นเลยอะทุกคนใช่ไม่อยากทำพวกตลอนะครับผม โอ้ ก็ประมาณนี้ครับทุกคนนะ ก็จะสวยๆเลยนะครับเดี๋ยวคลิปนี้ก็น่าจะมีประมาณนี้เลยเพราะว่า เราก็มาถ่ายท่อให้ดูนะครับว่า อะไรก็เริ่มสั่งมาทีละชิ้นนะทุกคนส่วนคลิปหน้าทุกคนก็รอติดตามนะผมว่าผมจะสั่งอะไรมาใส่มีโออีกนะครับแต่ว่าน้องแดงคีก็ต้องจอดก่อนทุกคนจอดไว้นะครับผมเดี๋ยวว่างามบ่ บ่งามเดี๋ยวโอ้สุดเลยได้เนี่ย สุดเลยได้เนี่ยสุดของมีโอแล้ว นั่นแหละทุกคนแดงคีก็พอไว้แค่นี้ก่อนนะครับเพราะว่าเดี๋ยวเราทำมีโอให้มันเสร็จก่อนดีกว่านะเพราะว่า แดงคีมันก็บนไม่เยอะหรอกผมว่านะ สำหรับคลิปนี้ก็มีประมาณนี้เลยนะครับเนี่ยเราได้จัดมาแล้วท่อหนูบอกเลยว่าเสียงจะร้องแค่ไหนก็ต้องรอติดตามคลิปต่อไปนะผมสำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรนะครับ มีประมาณนี้ก็มาถ่ายท่อให้ดูเฉยๆนะทุกคนโอเคไว้ไปเจอกันใหม่คลิปหน้านะผมสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณที่รับชมนะครับ